ครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับวันนี้พามา บริเวณ ฐานรักป่ารักโลกนะครับของศูนย์ชีวภาพชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมในงานวันดินโลก ที่ศูนย์วิจัย อนุรักษ์ดินและน้ำที่ปากช่องนะครับ ก็จะพามาชมนะครับว่า ในฐานเนี้ย มีอะไรบ้างนะครับผม ฐานป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง รักป่ารักโลกนะครับหรือถ้าอยู่ใน แผนที่การชมงานก็จะเป็นฐาน G6 นะครับผม เข้ามากันในบริเวณก็จะเป็น สะพานทางเดินนะครับท่ามกลางสวนป่า สวยงามนะครับ นี่จะเป็นแปลงสาธิตนะครับการทำเห็ดนอกฤดูนะครับด้วยการใส่เชื้อเห็ด นานาชนิดนะครับแล้วก็ เดินตรงเข้ามาครับ ก็จะมีต้นไผ่ต้นไม้อุดมสมบูรณ์นะครับที่นี่จะเป็น ร่มรื่นมากๆนะครับ ผมก็ต้อนรับเข้าสู่ฐานเรานะครับ ภูมิปัญญาจุลินทรีย์นะครับผม จุดเริ่มต้นของศูนย์ชีวภาพชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับศูนย์ ชีวภาพชุมชนต้นแบบนะครับแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ ก็พามาชมกัน นะครับ บริเวณด้านนี้จะเป็น ที่นั่งสำหรับผู้ที่เข้ามา รับฟังการบรรยายนะครับเรียนรู้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในบริเวณนี้จะมีอะไรบ้าง มีต้นทุเรียนที่ปลูกด้วย ดินไมคอร์ไรซานะครับของศูนย์ชีวภาพชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ มีการ ใช้ จุลินทรีย์ จากพดต่างๆนะครับพด2พด15พด13นะครับอาวัตคุลาไมคอร์ไรซาแล้วก็พด15แบคทีเรียสังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ และนี่ครับไคลแม็ก มะเขือเทศเชอรี่หวานนะครับ ที่ปลูกด้วยดินปลูก ที่ ใช้ ตั้งแต่พด1พด2นะครับพด12พด13แล้วก็พด15นะครับ ใช้เกล็ดถ่านใช้ผงถ่านชีวภาพแล้วก็ ไมคอร์ไรซา มีให้ชิมนะครับที่ฐาน และท่านที่สนใจจะรับไปฝาก ทางบ้านก็มีนะครับมีพอได้แบ่งปันนะครับเพราะว่าเราเดินทางมาจากอุบลไกลนิดนึงนะครับ450 กิโล นี่เป็นต้นทองหลางน้ำนะครับ เป็นสายพันธุ์ทองหลางน้ำก้านแดงมีหนามนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ สามารถนำใบไปขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะครับ และก็มีผลงานวิจัยรองรับชัดเจนนะครับผม นี่ก็จะเป็นถ่านชีวภาพ นี่ครับพด13 บัตคูล่าไมคอร์ไรซาซึ่งหน้าซองอาจจะบอกว่าใช้กับข้าวโพดแต่ที่ ศูนย์ชีวภาพเราใช้กับ ต้นไม้เกือบทุกชนิดนะครับที่มีรากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางนะครับ เชื้อเห็ดต่างๆตัวนี้ก็ถ่านชีวภาพเตรียมไว้สาธิตวิธีการผสม เป็นถ่านชีวภาพบำรุงดินนะครับ นี่มะเขือเทศเชอรี่หวานทานสดอีกหนึ่งต้นนะครับเดินทางมาจากอุบลนะครับ450 กิโล เป็นมะเขือเทศที่ปลูกด้วยดินปลูกไมคอร์ไรซานะครับแล้วก็จุลินทรีย์ดี จากพอดอเรานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น แอ่งน้ำรูปหัวใจนะครับ มุมต่ำไปนิดนึงครับถ้ามุมสูงจะเห็นเป็นรูปหัวใจ ก็มีการนำไข่ผำ กับแหนแดงนะครับมาปล่อย เพิ่งมาปล่อยนะครับ และนี่ก็เป็นเตา เผาถ่านชีวภาพนะครับที่ประยุกต์ ใช้นะครับ เผาแล้วก็จะได้ถ่าน ชีวภาพแบบนี้ ส่วนที่เห็นเป็นแท่งๆนี้ นะครับก็มาจากเตา เผาถ่านหรือเตาอบถ่านไร้ควันของเรานั่นเองนะครับ นี่นะฮะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ฐานรักป่ารักโลกฐาน G6 นะครับของ สถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีนะครับในนามศูนย์ชีวภาพชุมชนเนี่ยครับ ก็จะมี ถ่านต่างๆนี่ถ่านจากทุเรียน เข้ามาเข้าสู่กระบวนการ ขยายเชื้อเห็ดป่านะครับ นี่เป็นต้นหญ้าฮาราปัตบาซินนะครับที่เอามาจากอุบล ทำไมต้องเป็นหญ้าฮาราปัตบาซินเพราะว่าผมใช้ใบของหญ้าฮาราปัตบาซินเนี่ย ขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ลำต้นบดสับ นำไปทำ น้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆด้วยความหวาน 14 บิกของเขาเนี่ยทำให้น้ำหมัก ค่อนข้างจะมีความหอมนะครับ รากใช้เลี้ยงอวัตคูล่าไมคอร์ไรซานะครับ นี่ก็เป็นไม้วงยาง การเพาะขยายเห็ดปลวกเห็ดป่านะครับนี่หญ้าหวานอิสราเอล นี่ครับก็เป็นข้อมูลที่เรานำมาจากสถานีพัฒนาที่ดินอุบลนะครับ มาเผยแพร่ ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ ครับผมวันนี้ก็พาชมท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาทักทายกันได้นะครับ ในงานวันดินโลก 5-11 ธันวาคมนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ